สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ได้กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป ตรง description นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์วันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันแค่ครั้งแรกของช่องเรานะครับที่พยากรณ์เนาะปกติเราจะพยากรณ์แค่เดือนกุมภาพันธ์นะครับไม่ได้พยากรณ์วันวาเลนไทน์เนาะแต่คราวนี้เป็นปีแรกเนาะแต่ก็ต้องดูก่อนว่า ถ้าได้รับการ ตอบรับดีก็จะทำให้ทุกปีแต่ถ้าเผื่อ ดูกันน้อยก็จะมีแค่ปีนี้ปีเดียวก็พอนะครับเพราะว่า มันไม่คุ้มค่าก็ไม่ทำนะครับ ตนุราศีพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ครับทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวประจำตัวกันก่อนถามว่าทำไมต้องดูดาวประจำตัว ทุกสิบสองราศีจะต้องดูดาวประจำตัวก่อนว่าเราอะ เกี่ยวพันกับเรื่องอะไรในเดือน กุมภาพันธ์ก่อนแล้วหรือช่วงวาเลนไทน์ก่อนแล้วเราค่อยไปเจาะลึกว่าดาวย้ายตรงวันเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับคือวันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็ว่ากันนะครับเรามาดูที่ดาวประจำตัวคือดาวอังคารครับดาวอังคารขณะนี้โคจรโยกลัคนา หมายความว่าอยู่ในเรือนสหชะนะครับตนุสหชะคือโอเคคนเดินเข้าหาสังคมมีคน มากหน้าหลายตาที่มาปฏิสัมพันธ์ในเดือนนี้หรือในช่วงวาเลนไทน์นี้นะครับก็หมายความว่าคนโสดจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับหมายถึงจะได้เจอคนอะมากหน้าหลายตาแต่เราต้องไปนะครับเพราะว่าได้ตนุ สหชะไม่ใช่สหชาตนุนะครับอันนี้ได้ตนุสหชะแปลว่าเราต้องเข้าสังคมแล้วจะมี connection เยอะมีคน ที่เราหมายปองอาจจะเข้ามามี type ที่เราเลือกเข้ามาได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นใครโสดก็ต้องขยันเข้าสังคมนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับจะได้มี connection ในเรื่องของช่วงวาเลนไทน์ได้นะครับอย่างสมมติว่าใครโสดมาเนี่ยก็ต้องหาก่อนก่อนที่จะไปเจอวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องลักษณะแบบนี้หาโอกาสให้กับตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่ใช่มันจะผุดขึ้นมานะพูดง่ายๆเราคือหมายว่าไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตปกติแล้วเจอนะครับแต่มันหมายถึงเราต้องไป หา นะครับประมาณนี้ ทีนี้ดาวอังคารกุมกับดาวศุกร์ก็ได้คู่มิตรด้วยก็หมายความว่าเราจะเจอคนที่ดีนะครับอย่างน้อยเรารู้เลยว่าจะต้องมีคน support เรามีคนที่ดีคำว่า support ไม่ได้หมายถึงจะต้องให้เงินอย่างเดียวแต่มันหมายถึงว่า support เรื่องงาน support เรื่องความคิดหรือไม่ก็ให้เป็นที่ปรึกษาช่วยร่วมด้วยว่าแบบเออทำความคิดเห็นอะไรแล้วตอบดีตอบตรงตอบโอเคดีอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเป็นคู่คิดคู่ กันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในเรื่องของตัวตนที่เรามาดูกันที่การสื่อสารบ้างนะครับในวันวาเลนไทน์มีดาวพุธย้ายสิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ดพอดีย้ายจากราศีมกรเข้าสู่ราศีกุมในภพพันธุนะครับดังนั้นเนี่ยในทุกๆเดือน ของกุมภาพันธ์หรือพูดง่ายๆว่าหนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งของทุกๆกุมภาพันธ์เนี่ยดาวจะมาชุมนุมในเรือนพันธุโดยประมาณนะครับแต่คราวนี้ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยแต่ปีที่แล้วก็มีนะครับกุมกุมภาพันธ์ที่แล้วหรือวันวาเลนไทน์ที่แล้วก็มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนพันธุรอบนี้ก็มีพันธุเหมือนกันและรอบรอบหน้าก็มีพันธุอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆว่าดาวเสาร์อยู่สอง เอ่อสองปีครึ่งเราจะเจอทั้งหมดสามครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในพันธุเนี่ยจะเจอสามครั้งในช่วงที่ดาวมาชุมนุมกันนะครับทีนี้ ประมาณนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆนะไม่ใช่นะครับอ่าลืมบอกไปว่าในชาร์ตเนี้ยมีตัวเปลี่ยนแปลงอยู่แค่สองดวงก็คือดาวเกตเนี่ยถอยไปอยู่ในราศีเมษนะครับส่วนดาวจันทร์เนี่ยอยู่ที่ราศีมีนนะครับประมาณนี้ จะค่อนข้าง sensitive ง่ายถ้าดาวจันทร์อยู่ในราศีมีนเนี่ยหมายความว่าอันนี้คือไม่เลือกราศีเลยนะทุกสิบสองราศีดาวจันทร์อยู่ที่ว่าไปตกในภพเรือนที่ดีหรือเสียถ้าเสียก็ยิ่ง sensitive ในทางร้ายแต่ถ้าเผื่ออยู่ในภพดีของเราเนี่ยภพปุตตะเนี่ยหมายความว่าโอเค sensitive ไปในทางที่ดีแต่ระวังนิดนึงจันทร์กับราหูหมายถึงคู่ซ้อนนะครับหมายความว่าคนที่มีแฟนแล้วเมื่อกี้บอกว่าคนโสดจะดีจะได้ connection เยอะแต่คนที่มีคู่แล้วอันเนี้ยระวัง อย่าไปเข้าสังคมบ่อยพยายามอยู่สันโดษเข้าไว้เพราะไม่งั้นปัญหาครอบครัวจะมีขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นได้จากการที่มีคนมามากหน้าหลายตานี่แหละแล้วแฟนเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเราก็แค่ หว่านเสน่ห์หรือเราอาจจะเช็คเรตติ้งอาจจะอะไรใดๆแต่เขาไม่เข้าใจเขาจะคิดว่าเราอ่ะอยากจะมีเพิ่มดังนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นได้เพราะว่าคนลัคนาพิจิกและราศีพิจิกเนี่ย มันมีจุดที่บ่งบอกว่าระวังจะเกิดรักซ้อนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ จันทร์ราหูคือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะครับหมายความว่าเขาจะเข้าทางผู้หญิง ถ้าเป็นดวงผู้หญิงก็คือตัวเองแต่ถ้าเป็นดวงผู้ชายคือแฟนครับอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับว่า เอ่อจับตาดูดีๆแต่อย่าไป ทำอะไรเกินเลยเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับว่า เรื่องยังไม่เกิดแต่พอเราไปกระตกกระตากปุ๊บ มันกลายเป็นว่าจับผิดพอจับผิดปุ๊บแฟนเราไม่ได้มีจริงมันก็เกิดการแบบแตกหักกันได้อันนี้ต้องระวังมากๆเรื่องของการจับผิดจับอะไรเงี้ยบางทีอ่ะมันก็ควรต้องมีจริง เพราะว่าเราก็ไม่น่าไว้ใจคนสมัยนี้นะครับไว้ใจใครไม่ได้นอกจากตัวเองหรือบางทีตัวเองยังไว้ใจไม่ได้เลยเพราะว่า เอออย่างที่บอกไปเนาะมันก็คือแม้กระทั่งตัวเองก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าสมัยนี้อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับแม้กระทั่งเผลอใจก็ยังง่ายดังนั้นเนี่ยต้องระวังกันมากๆอย่าว่าแต่คนอื่นแม้กระทั่งตัวเองยังเอาตัวไม่รอดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงตัวเราเนี่ยก็จะเผลอใจไปง่ายดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง หักห้ามใจซะด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพยายามอยู่กับบ้าน นะครับพยายาม ทำให้โรแมนติกอยู่กับที่ของตัวเองไม่ควรจะออกไปข้างนอกให้มันมากเพราะไม่งั้นจะเกิด ความเสี่ยงที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ครับคือพวกนี้ว่ามันดีนะแต่แค่ว่า ระวังมัน คือมันอาจจะไม่ได้เสียในสิ่งที่คนเจ้าชู้ครับ คือคำว่าเจ้าชู้เนี่ยหมายถึงเขาไม่ได้เป็นคนเสีย แต่คนที่เสียคือคนที่เป็นแฟนของคนที่เจ้าชู้เข้าใจไหมครับอย่างเช่นอ่ะเรา เราเป็นคนเจ้าชู้ แฟนเราเดือดร้อนไม่ใช่ตัวเราเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับอ่ะดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าต้องระมัดระวังตามจริงมันมีได้ทั้งสองอย่างนี่แหละเพราะมันหมายถึงดวงหญิงแต่ว่าบางทีเป็นตัวเองไงที่มาฟังอยู่อะไรเงี้ยก็คือตัวเองนี่แหละนะครับ อ่ะจบจบจบเรื่องของรักซ้อนเรามาดูต่อที่คือมันก็ดีทุกเรื่องอ่ะยกเว้นรักซ้อนนั่นแหละครับที่เรามาดูอีกจุดหนึ่งคือการสื่อสารนะครับดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสารสิบสี่กุมภาพันธ์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีคือพันธุนั่นเองพูดง่ายๆว่าคนราศีพิจิกเนี่ยแทบจะไม่เสียเลยถ้าเป็นคนโสดแต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วอาจจะเสียนิดหน่อยคือตรงระวังเรื่องรักซ้อนก็แค่นั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูที่จุดดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสื่อสารในวันวันไทยบ้างว่าจะเป็นยังไง ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการพูดการเจรจากันเข้าสังคมนะครับและหมายถึงการจดทะเบียนด้วยดังนั้นเนี่ยพออยู่ในเรือนพันธุหมายความว่ามีเกณฑ์การจะเป็นครอบครัวหรือมักจะ เอ่อเขาเรียกว่าไปเจอหน้าในครอบครัวหรืออาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานก็เป็นไปได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าค่อนข้างที่จะมีความ มั่นคงในเรื่องของในวันวาเลนไทน์มากๆเลยหมายถึงว่ามันอาจจะได้ขยับสถานะจากโสดเป็นมีคู่จากมีคู่อาจจะแต่งงานจากแต่งงานอาจจะมีบุตรได้เพราะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับบุตรด้วยก็คือพันธุปุตตะนั่นเองนะครับก็หมายถึงครอบครัวจะได้สมาชิกเพิ่มอย่างเงี้ยครับก็เป็นลักษณะของการเกิด ก็คือบุตรได้ด้วยเช่นเดียวกันมันหมายถึงขยับสถานะสัมพันธ์เนี่ยขึ้นไปหนึ่งเลเวลหนึ่ง step ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า เรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องรักซ้อนและอีกอย่างหนึ่งคือมี บุตรโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นผลพลอยได้ที่อาจจะเป็นเรื่องลบนะครับสองเรื่องนี้เท่านั้นนอกนั้นคือเรื่องที่ดีทั้งนั้นเป็นเรื่องที่แบบกระชับความสัมพันธ์และรวมถึงการเลื่อนสถานะได้อีกด้วยนะครับมีความสุขดีที่เรามาดูที่ภพปุตตะคือดาวพฤหัสเนี่ยอ่ะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่มาดูที่ความสมหวังก็คือไปตกเรือนอริแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่า เอ่อมันมักจะได้ดีในเรื่องเสียๆหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของมือที่สามอะไรเงี้ยจะมีความสุขจะโอเคมากจะดีเอาใครที่เจ้าชู้ก็มักจะมีความสุขอะครับเพราะว่า เวลามันนอกใจอาจจะรู้สึกตื่นเต้นอาจจะรู้สึกเร้าใจรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยอ่ะมันก็คือข้อดีของคนคนนั้นแต่มันคือข้อเสียของคนที่ เป็นคู่ของเขานะครับก็คือต้องกินน้ำใต้ศอกต้องโดนสวมเขาต้องโดนอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคนที่ เอ่อโดน เขาเรียกอะไรโดนกระทำอ่ะแต่ถ้าคนที่เป็นคนกระทำอ่ะเขาจะรู้สึกดีมากจะรู้สึกโอเคมากอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย อ่ะถ้าเห็นแก่ตัวเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องทลายลงอันนี้ก็ต้องระวังมากๆเลยเป็นสิ่งที่เป็นดาบสองคมหมายความว่า ใช้ในทางดีมันก็ดีใช้ในทางเสียมันก็เสียดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็นครอบครัวการที่จะได้เป็นฝั่งเป็นฝามี อนาคตมี อะไรข้างหน้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องคิดดีๆว่าเราไม่ควรเล่นๆถ้าเราทำเล่นๆมันก็ พังทลายลงเรื่องของความมั่นคงนะครับแต่ถ้าเรามั่นคงจริงๆในทางกายวาจาใจหมายความว่าไม่ผิดศีลข้อสามเนี่ย ทุกอย่างมันก็จบทุกอย่างมันก็หวานชื่นรื่นรมในวันวาเลนไทน์และก็เดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างดูโอเคมากๆคือความสมหวังเนี่ยมันยังไม่ มันยังไม่ชัดเจนหมายความว่า อาจจะต้องคือปุตตะอริไม่ได้แปลว่าจะไม่ไม่สมหวังซะทีเดียวแต่มันหมายความว่าบางทีมันมีอุปสรรคหรืออาจจะต้องใช้ความพยายามสูงในการที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมคือดวงมันรู้ไว้เพื่อเปลี่ยนไม่ใช่รู้ไว้เพื่อสนุกว่าแม่นกับไม่แม่นเฉยๆไม่งั้นเสียครูบาอาจารย์หมดนะครับคือ คือเข้าใจว่าทุกคนก็อยากว่าคำว่าแม่นกับไม่แม่นมันมันทำให้เรานั้นรู้ว่าโอโอเคมันเป็นไปตามนั้นแต่อย่าลืมว่าคำว่านอกจากคำว่าแม่นกับไม่แม่นเนี่ยมันยังมีคำว่าแก้ไขด้วยรู้ไว้เพื่อแก้ไขอย่างดวงเราไม่ดีเราก็ต้องแก้ไม่ใช่รู้ไว้แค่ว่ามันแม่นหรือไม่แม่นแต่แม่นแล้วร้ายอ่ะก็ไม่โอเคถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยว่าการดูดวงอย่างปีใหม่ละ คิดดีๆเลิกคำว่าแม่นกับไม่แม่นสักทีแต่ดูว่า คือคือคุณน่าจะเลือกได้แล้วแหละว่าใครแม่นไม่แม่นน่ะแต่แค่ว่าเราเข้ามาหมดจริงจังกับคำว่าแก้ไขดีกว่านะครับเพราะว่าโลกต่อไปนี้จะอยู่ได้ยากขึ้นเพราะมันเป็นยุคธาตุไฟนั่นเองนะครับตามที่พูดไว้แล้วเนาะในหลายๆครั้งก็ยินดีด้วยกับวันวาเลนไทน์ที่อาจจะมีความสุขสมหวังรื่นรมประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ